ค่ะสวัสดีค่ะวันนี้เป็นวันดีอีกวันหนึ่งนะคะที่ชาวสพม.ตากนะได้จัดกิจกรรมสำหรับ ขอพรปีใหม่ให้กับ สมาชิกซึ่งเป็น ผู้อาวุโส นะคะ นั้นมีผู้อาวุโสมาร่วมกิจกรรมหลายท่านนะคะ ในขณะเดียวกันเนี่ยก็จะมีคุณครู มีทั้ง ประธานและผู้ตากนะคะฉะนั้นแล้วเนี่ย ก็เป็นกิจกรรมดีๆที่ทางสพม.ตากและ สมาคมผู้บริหาร
ทุกท่านนะคะวันนี้นะคะเป็นวันที่ดีวันหนึ่งค่ะเป็นวันสงกรานต์นะคะอาจจะจัด
อันนี้ก็ เราก็ต้อง รักษาตัวเพื่อ ให้พวกเราทุกคนเนี่ย
ต่อ
มีความสุขนะคะ ขออนุญาตอวยพรให้กับคณะครู
ค่ะเป็นวันดีนะคะที่เราได้มาพบเจอกันนะคะเป็นประเพณีไทยที่สืบต่อกัน
คุณครูผู้บริหารและก็น้องๆ
มาช้านานนั่นเอง
ทุกคนนะคะมีความสุข
นะคะวันนี้เป็นวันรดน้ำดำหัวเดินสงกรานต์นะคะก็มีคณะผู้บริหารอาวุโสนะคะจากสพม.ตากนะคะมาร่วมกันในวันนี้ทั้งหมด 14 ท่านด้วยกันนะคะวันนี้โรงเรียนราชบำรุงยินดีต้อนรับทุกท่านเลยนะคะซึ่งกิจกรรมนี้นะคะเป็นกิจกรรม
นานะคะท่านผอสุวัสดิ์ค่ะ จะมีท่านผอทะเลท่านผอสมศักดิ์นะคะ
ของสมาคมผู้บริหารจังหวัดตาก
ท่านผอสมนึกท่านผอชาตรีท่านผอสุพัฒน์นะคะ
นำโดยผู้อำนวยการกฤษณะเครืออยู่นะคะสมาคมผู้บริหารโรงเรียนมัธยมศึกษาจังหวัดตากเป็นประธานจัดงานพิธีรดน้ำดำหัว
ก็คนแรกนั่นคือท่าน ผอเขตพื้นที่สพม.ตากเขต1ท่านผอสมเกียรติ
ผู้บริหารอาวุโสนะคะซึ่งปีนี้นะคะเสื้อลายดอกบอกรักกัน
และผู้อาวุโสอีกท่านหนึ่งคือ โอเคค่ะเดี๋ยวร่วมกิจกรรมนะคะค่ะสวัสดีค่ะ
นะคะ บางคน ใส่ชมพูเราก็ไม่ว่ากันนะคะถือว่าบ่งบอกถึงความ
ในการโรงเรียน
ก็ขณะนี้ประธานในพิธีจะ
ท่านรองและก็บุคลากรที่เคารพทุกท่านครับ
กล่าวให้พรกับ
วันนี้เป็นวันพิเศษอีกวันหนึ่งของ
ข้าราชการ ประจำซึ่งเป็นผู้อำนวยการสถานศึกษาและ
พวกเราชาว มัธยมศึกษานะครับ
เป็นผู้อำนวยการอาวุโสที่มารดน้ำดำหัว
ที่ได้มีโอกาส มาแสดงความ กตัญญู
ในวันนี้นะคะ
กตเวทีต่อ
ทำให้
<coughs> ผู้อาวุโส
นี้เป็นประเพณีไทยนะคะ
เป็นผู้ใหญ่ที่เราเคารพนับถือนะครับ ในนามของสพม.ตากก็ขอ ให้ผู้อาวุโสทุกท่านนะได้มีสุขภาพพลานามัยที่ดีนะครับ แล้วก็ มีจิตใจที่สบายนะครับ เป็นขวัญกำลังใจให้กับ น้องๆ และเป็นที่ปรึกษาให้กับพวกเราต่อไปนะครับ สำหรับ บุคลากรของเขต ตอนนี้ผมกับท่านสุพัฒน์ก็อาวุโสที่สุดแล้วนะ ก็ขอให้ทุกท่านได้ เหตุการณ์อะไรก็ตามในช่วงระยะเวลาที่ผ่านมานะครับ ที่พวกผมได้ล่วงเกินท่านด้วยกายกรรม วจีกรรมมโนกรรม ก็ขอให้ทุกท่านได้อโหสิกรรมให้แก่ กับผมและครอบครัวนะครับ และสุดท้ายขอ
ท่านผู้บริหารและรอง
การให้พรของ
ทุกคนและคณะครูทุกท่านเลยนะครับ
ผู้บริหารอาวุโสนะท่านพ่อสมเกียรติมั่นเมืองนะคะ
วันนี้ เป็นสิ่งหนึ่งที่เราเปรียบเทียบกันดูว่าอันยิ่งใหญ่หรืออันสำคัญของประเทศไทยเราอันไหนจะดีกว่ากัน อันนี้ธรรมก็เป็นสิ่งที่สำคัญ ที่เราต้องยึดถือไว้ นะครับ ชีวิตครูนั้นนะมีความปลื้มอกปลื้มใจที่สุดก็คือเมื่อลูกศิษย์เข้ามาหา มาบอกกล่าวว่าไปไหนแล้วไปถึงไหนแล้ว ชีวิตของผู้บริหาร ทุกคน ก็เมื่อมีความยินดีว่า เราได้ทำสิ่งที่ดีงาม อะไรบ้างแต่ เป็นแบบอย่างที่ดี ที่พวกเราทุกคนที่จะเป็นผู้บริหารต่อไปในอนาคต ดูว่าแบบอย่างของผู้ที่มีคุณค่า
ทุกท่าน เนื่องในโอกาส